ขึ้นรถขึ้นรถ ลูกเด้
นี่เอาครึ่งไหวกล้องใช้โทรศัพท์หมูตัวน่ะ
นะ ในตรงข่าวเมื่อเนาะ มันบ่ ฮะ มันบ่ลูก โอ้มีคนมาขายเห็ดปวกให้เลย ใส่ อ่าโดเท่าไรเบิดนี่ ปะโต มาพี่น้องกราบสุขสำบายดีเด้อพี่น้องมากับสำบายดีในรถสามล้อตอนนี้เนาะพี่น้อง กำลังสิไปหับเอาเมียอยู่บ้านนากลางพี่น้องช่วงนี้เมียกับเมื่อบ้านดูดูเนาะ เลยไปส่งเพิ่นกับลูกอยู่บ้านเนาะ ช่วงนี้รถรถเก๋งรถไถบ่อยากมีน้ำมันเลยพี่น้องเอารถสามล้อไปหับเพิ่นเนาะมื้อเช้านี้ มื้อเช้านี้เอารถ เก๋งไปส่งเนาะแต่ว่ามาหับเอารถสามล้อมาหับเดี๋ยวสิพาเพิ่นไปซื้อแนวกินเลยอยู่บ้านนาแพก พาพี่น้องพ่อกันเพื่อน <laughs> มาหับโลกกับเมียเนาะมา ขึ้นรถขึ้นรถ ลูกเด้
นี่เอาครึ่งไหวกล้องใช้โทรศัพท์หมูตัวน่ะ
นะ ในตรง
มาเด้อ ฟ้าสิตายแล้วแบกไว้ของอยู่
มาหับน้องไปข่าวเมื่อเนาะ มันบ่ ฮะ มันบ่ลูก หืม หอมนะ หอมนะไหมอืมอืม แหมผม มาพี่น้องครับสุขสบายดีมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวแม็กคือเก่าเนาะฝนตกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะหน่อยบ่าวแม็กกับชาวพรสิเมื่อเอาหยังเมื่อเอาหยังบ่เคยบ่ว่ากับผัวแน่เออ
มา มาเอางง
เมื่อเงินถึงเลขนะชาวพรเนาะจังหน่อยเนาะเพราะว่าเฮาสิแข่งฝนเมื่อขี่รถจักรเมื่อ
มาคือเราจักเนี่ย
ขี่รถจักร
เธอมาทำหรอ
บ่รถจักรย่านพลาดบ่
เออ
ฝนต้มนางงัวอยู่เนาะพี่น้องตอนนี้เนาะ ตอนนี้ฝนก็ตกเรื่อยๆพี่น้องเฮาย่างออกจนบ่ได้เบิ่งแน่ มันเปื้อนเบิด ขนาดปูพื้นแหละพี่น้องอันราคามันหัว เขาปูบ่ดีปานไหน เมียก็ต้มนางงัวอยู่เนาะเพิ่นสิเฮ็ดนางงัวให้นางเอ้ยก็ เพิ่นสิเฮ็ดหยังนางงัว
โมซิก้ายูซิก้า
อ่าชาวบ้านบอกว่าสิก้อยนางงัวสุกิน พี่น้อง
นี่ค่ะ
มันสิฮัก เอาดีแม่ ปวดหัวเฮาได้ เมื่อเลยบ่ มา
ได้หมูยังฉีดยังไปกินหักข้าวเช่า
กินอันนั้น กินอันนั้นแล้วก็เมื่อเลยแข่งคนเมื่อ
อ่า
เดี๋ยวจะพาชาวบ้านแข่งคนเมื่อ <coughs> บางคนเราสิถาม น้องไปเข้าไปใส่ น้องไปเข้าอยู่เทียงป้าเด้อผู้เทียงป้าพี่น้อง ซูมบ่ได้เนาะเพราะว่าเขาใส่ มันซูมบ่ได้เขาใส่โกโปรถ่ายนะเนาะพี่น้องบ่แม็กซูมบ่เป็น แต่ว่ากันน้ำกันฝนกันฝุ่น เนาะมันซูมบ่ได้เออ แข่งฝนเมืองมันก็หนาวแล้วเนาะพี่น้องปะ let's go ให้เฉพาะเน็ตกินก็เนาะจังสิเมื่อเนาะพี่น้อง ให้เพิ่นกินข้าวก่อนเพิ่นหากันมาแต่หาเห็ดพี่น้องเอ้ย เมียบ่แม็กไปหาเห็ดปวก นี่ของกินบ่แม็กก็คือเห็ดปวกนี่แหละแมลง อีหลาใหญ่คัน คันลูกใหญ่บ่แม็กก็สิไปหานำเนาะอันนี้ลูกบ่ใหญ่ อยู่เบิ่งลูกอีกเนาะ
เอานี่นี่จังเลย
ฮะ
กินหน่อยไป
เออพอลืมซะก็ไปนำแล้วสั่ง
เฮ้ย
เออ ลืมว่าลูกเอาไปให้เขาเขาแบบหลานเลี้ยหลานเบิ่งเนาะ คันคันคันก็คิดว่าค่อย พอบ่ได้เอาลูกเนาะค่อยไปนำแล้วของเช้านี่ โอ้ลืมเนาะว่าลูกนะเอาไปให้หลานเบิ่งเนาะตัวเองคิด คิดว่าตัวเองเบิ่งลูกเด้ อ่ะพี่น้องไป มาพี่น้องตอนนี้ก็ พูดเด็ดปวกอยู่เนาะส่วนเมียก็กินข้าว แซ่บเบยปะ
อืม
เห็ดปวกพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกออกเห็ดปวกออกเห็ดปวกน้ำแกงพี่น้อง เมียบ่าแม็กไปหาเนาะ เฮาว่าสิเอาซีนงัวมาส่งให้อยู่บ้านอยู่จังหน่อย มาพี่น้องเดี๋ยวเอาขี้เหนียวไปทิ่มก่อน อุ้มลูกไปนำมันอยู่ห้องแล้วมันไห้ ไปบ่ลูก รถสำล้อไปเนาะ อยู่น้ำแม่บัดให้ อยู่ห้องบัดเที่ยวแต่ให้ หาแนวอุ้มเพิ่นก่อนอุ้ม มัน มันหลุดมือเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะไปทิ่มขี้เหงื่อพี่น้องเอ้ย เต็มเลยขี้เหงื่อกะ เพิ่นเพิดขี้อีใบเข่าหั่นแหละ ห้ามบ่ได้ไปทิ่มดนแล้ว พี่น้อง เพิ่นเพิดขี้ลูก เดี๋ยวเช้าเพิ่นไป ไปน้ำเนาะเพิ่นอยู่น้ำแม่ไห้อยู่ อย่าไปจับได้ลูกมันเปื้อนได้ เป็น เป็นขยะ ทิ่มก่อน อืม อยู่ห้องแล้วมันจะไห้ ไปเดี๋ยวพอพาเลาะ <coughs> ทางไปถิ่มก่อนเนาะเพื่อนนี่พี่น้องเอ้ย คอยบืดไปเนาะ ไปเข่าก็ยังบ่ใหญ่กันใหญ่ให้จับกล้องให้ บืดก็จนบ่อยากไปพี่น้องเอ้ย บืดก็จนบ่อยากไป มึงเนี่ยพี่น้องสิข้ามทางอันนี้เนาะเพราะว่าทุกบอลมีแต่น้ำมันลมหมดเลยนะพี่น้อง มีแต่บอลลมๆ คนค่ากะ คนค่าก็ขึ้นมาได้นะ เอาไหมครับ อยู่ในอีแม่ก็ให้ ต้องทำว่าไปลิน บ้าหมาน้อยนี่แม่ ต้องได้แล่นไวๆเลยพี่น้องต้นห้าพี่ น้องต่อคลิปเนาะคลิปเมื่อกี้นี่แหละ พี่น้องเอ้ยนี่ก็จะเอาซีนไปให้เขา เอื้อยบะแม็กเนาะอยู่ลุมพู้นแหละ ขี่รถสามล้อลงพี่น้องเพราะว่าคันขี่รถ ขี่รถอันจักรลงแล้วมันหมื่น ไป ถ้าเอไม่เข้า <laughs> กี่ข้าวก็ไปสั่ง
จกกินข้าวก็ลงมา
อ่ะสิ้นแห้งนี่
ข้าวเฮ็ดชอบทำดอก
เอ็งหยังอีแหละ
กินข้าวเม็ด
อยู่นำแม่ป้าบ่
กินข้าวเม็ดวันในกลับมือหัว
เอาซีนลงมาให้เขาเอ้ยเล่ก่อน เห็นเขาลกกาอยู่ เห็นเขาลกกาอยู่ หรือว่าเป็นคนอื่นบ่ ทางพี่น้องเอ้ยผูกน้ำ เราต้องได้เอาตีนขึ้นสูงๆเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวมันแรงไม่ไหวเอา แป๊บน้ำคนได้ผม โอ้เกือบคาพี่น้องเกือบคา โอ้ยพี่น้อง นาบ่แม็กเห็นบ่พี่น้อง บ่ออกเลยเข้านาบ่แม็กพี่น้องบ่ได้หว่านปุ๋ยเนาะเหลืองแล้วก็แดง พี่น่าจะเห็นหรือบ่ เพราะว่าเข้าหว่านนะ ฮะ ใช้เห็ดปวกนะ <laughs> บ่
เอ็ดปวกฮะ
ได้บ่เห็ดปวก
หมดแล้ว
เอาสิ้นนี่
ขอบเจอขอบเจอ
สิ้นแห้ง
เออเออขอบใจละลาย ยังมาแล้ว
ยังบ่แล้วยังจะให้
ยังหน้านอกสี่ไห้นี่แหละ
เออ
นี่ สี่ไห้ห้าไห้ทั้งตะกร้านี่แหละ
ฮะ ยัง
หน้ากลางหันยัง
อืม
ไห้หนึ่งเออสามหน้าในไห้หนึ่ง
เออ
เออหน้าในยังไห้หนึ่ง ใจขอบใจ
เฉพาะชื่อแล้วบริกิน
เออ
ชื่อสามแสน
เออ
แล้วก็ ย้ายไปนั่งย้ายเจ้า
เออ
เออ
บ่ได้เฮ็ดนี่นะ
เอ็ดเบิดเอ็ดเอาบ่เบิดอะไร
ยังอยู่เฮ็ดฮะ แต่ว่าแบบว่าเขาว่ามันยังดอกน้อย
บ่บ่ เออมือ
บ่ได้ไปหาป่ะจ้ะ
อือ
อยู่แต่น้ำนองใบเข่าแล้วเนาะ
ไม่ให้ป้าป้าแพ้เดี๋ยว อ่าได้ย่างมานั่น เห็ดปวกบ่ ใส่ใส่
ตัวนั้นหันคูดแล้วตัวหลุม
อ๋อ
อ่าตัวนี้ยัง
สองธงพี่น้องเอ้ย
อืม อืมคูด
สองธงเห็ดปวก <laughs>
ตัวนั้นล่างแกงลง ไปเอง
สองธงเห็ดฮะ
ไปเอง
อะไรก็ เพิ่นสิเมื่อบ้านเจ้าก็ติดรถได้เมื่อนะเพิ่น
โอ้โหมันรถมันอยู่หก
จะย่างมาบ่ เออเฮ้ยมาเบิ่งแหละ
เท่าไหร่ฮะ
มาเบิ่งเฮ็ดก่อนแหละ
ตู้หนึ่งเป็นตู้เย็นด้วย
เราอะแสนห้าสิบเราอะ
เออ จันว่าเบิ้งว่าผม
ว่าได้เดี๋ยวนี้ฮะมันนี่นี่
สองแสน
ฮะ
สองแสน
สองแสน
โอ้
โอ้กระเบิ้งละผูดจนว่าอืม
สองแสน
อืมมาพ่อก็จำนี่แหละ
อันนี้ก็ฮอดบคูตีนมาเนาะ
โยมันของอัน
นี่เราขูดแต่ตัวนี้
นี่โจขูดตัวตัวนี้
เอาซื้อให้แล้วซะ
อืม
ใช้เงิน
เดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่าแสนแสน แสนปลายกับบรุษแล้วเนาะแสนแปดแสนเก้า
บ่เห็นมาแต่โดนแล้วเนาะบ่ได้มันแข้งบ่
เอาอะไรดำนาเดี๋ยวดิหันทางกับบ่บึ้น บ่บึ้นตายแล้วนี่
แมงแข้งคอยอยากได้ก็บ่เห็น
ฮะ กะดำนายังวะ
นั่นแหละเขาเบา
อืม
น้องซื้อซองถุง
เอาปุ้ยพ่อ เขา ขอบหมกขอบใจ อันนี้ก็สิแลนเมื่อดำนาแล้วนี่
โอ้ เป็นยังไงแล้วนะอันนี้ฮะ
เอ้ยบ่แต่บ่หาตัวเศร้าแน่ผมมา ตัวของเขาหลานแน่
โอ้
มันได้ผู้ละน้อย
ให้ตาให้น้อยขุดตีนมันจะ
ครับโอ้ยเราเพื่อเอาลูกแน่
หรือว่าจะสิขูดเองบ่ เนี่ยว่ามันเนาะ
เราเลยทั้งเอาลูกเอาหลานให้เอา สิไปใส่แล้วครูตีดนี่ <laughs> พี่น้องได้เฮ็ดปวกนี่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 ติดติด